สวัสดีครับ ผมก็อัดด้วยนะฮะ ผมก็ขออัดด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นอะไรครับ PointBlank นะฮะ โอเค ถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงคุณมดดำนะฮะ เนี่ยฮะ มดดำนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ผมยังไม่ได้ตั้งค่า เพิ่งโหลด Bandicam มานะฮะ กดเลย กดแล้วครับ โอเค เริ่มแล้ว อ่า ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยนะครับ เออ เน็ตผมช้านะฮะ อ่ากำลังเตรียมการเริ่มเกมนะครับ เออ พี บี ผมรู้แล้วมันแหลกนะฮะ ฮ่าฮ่า วิธีแกวิธีเกรียนๆนะฮะ อันนี้ มันเป็นวิธีเกรียนๆนะฮะ ถ้าผม อืม อ๋อ มันแหลกก็ขออภัยนะครับ ในความไม่สะดวก โอ๊ย เฮือตายเลย พี บี ผมไม่ค่อยเก่งนะฮะ ไม่รู้กราฟิกมันเยอะหรือเปล่านะฮะ เขาเถื่อนครับ เฮือ เรื่องมีดเรื่อง เรื่องเกมยิงนะครับผมไม่ถนัดนะครับ ใช่ครับเหมือนกันนะ เหมือนคล้ายๆแบบทอยวอลนะฮะ ภาพผมผมไม่แหละ มัน มันยิงครับ แต่ว่ามันแบบยังไงนุกหนานะครับ เอาปืนอะไรก็ได้นะ อันนี้มันเหมือนจริงมากกว่า ทอยวอลเป็นของเล่น ตายอีกแล้วตู ตายบ่อยจัง ถ้าคอมผมไม่แหลกก็โอเคถ้าเล่นได้ แต่พอเออคอมมันแหลก ตอนหัน ตอนหันซ้ายหันขวานะครับ มันจะแหลกนิดนึง อีกแล้ว รู้ ดู ดูก็รู้นะคะว่าใครจะชนะนะคะ ก็อีกสองนาทีนะครับ อีกสิบนาทีก็จบคลิปพอดี จะอยู่ทำไมเนี่ยเลื่อนเหลือยี่สิบแปด โอ้ร้อยส่งใช่ เอ้ยใครอะ ลาเออหุยสูงสูงปลิ้วเลยเฮ้ยนอนทำอะไรอะฟันฟันเออเนี่ย สะใจฮะ เออเออ อย่าละไนกะ อุ้ยแหลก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  เฮ้อแหลก ไม่ได้สักคิวเลย ถ้าเออได้ยินเสียงลมปะเนี่ย มามาครับ ขอขอค่าครับขอหนึ่งคิวครับ อุ้ยติด เฮ้อ ไปไหนแล้ว อำพรางศพ แน่จริงมาแน่จริงมา เกียเออ ไม่ แพ้ชัวร์ครับ ผมมันถนัดเรื่องปืนนะฮะใครจะด่าผมก็ด่าไปเถอะ นะฮะ ดีครับไม่เหมือนคนอื่นนะคะแพ้แล้วแพ้ ถ้าใครไปดูคลิปผมแล้วด่านะฮะโอ้โหแสดงว่าพ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนนะฮะ ว้าจบเลยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ